สวัสดีค่ะ พบกับ Concept Clinic Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะอยู่กับน้องนาโนเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นาโนจะมาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับท่านไหนที่ต้องการศัลยกรรมแล้วไม่อยากให้มีอาการบวมช้ำมากจนเกินไป เดี๋ยวมารับชมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างที่เราควรจะเตรียมตัวนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เมื่อเรารู้ว่าเราจะศัลยกรรมวันที่เท่าไหร่ก็ล่วงหน้าสักประมาณ ห้า วันถึง เจ็ด วันนี้ค่ะ เราสามารถทานในส่วนของแคปซูลยาบัวบกได้เลยนะคะ ก็คือทานต่อเนื่องมาได้เลย ส่วนก่อนถึงวันทำสัก สามถึงสี่ วันนะคะ ให้ทานเป็นพวกน้ำมะพร้าว น้ำฟักทอง หรือว่าน้ำใบบัวบกได้เลยนะคะ สามวันนี้ทานติดต่อเนื่องกันจนถึงวันทำได้เลยนะคะ ส่วนหลังผ่าตัดศัลยกรรมนะคะ วันแรกกลับไปเข้าใจว่าหลายท่านอาจจะมีแบบว่าอาการเบลอยาได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ากลับไปปุ๊บอย่าเพิ่งหลับนะคะ ฝืนตัวเองก่อนประคบเย็นนะคะ ประคบบ่อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยนะคะ เพื่อจะช่วยลดอาการบวมช้ำนั่นเองนะคะ ส่วนระยะเวลาในการประคบเย็นนะคะ ก็คือประมาณ สามถึงสี่ วันแรกนะคะ หรือวิธีดูง่ายๆก็คือบวม วันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม ถ้าเกิดว่าวันที่สี่เริ่มยุบ อันนั้นคือเริ่มประคบอุ่นได้เลยนะคะ ในส่วนของการประคบอุ่นนะคะ สามารถใช้เป็นไข่ไก่ก็ได้ค่ะ เอาไปต้มในน้ำร้อนแล้วก็รองด้วยกระดาษทิชชู่หรือผ้าขาวหนึ่งชั้นนะคะ ประคบอุ่นจนกว่าจะยุบบวมดีได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังจะทำศัลยกรรมนะคะ ซึ่งทริคนี้สามารถใช้ได้ทั้งศัลยกรรมจมูกปากคางตา แล้วก็หน้าผากได้เลยนะคะ